ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไทกะเลิงฟาร์มนะครับสำหรับตอนนี้ยังอยู่กับเบากระเลิงคือเก่านะครับอยู่ที่ นะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับกับเช้าวันที่เจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ นะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับสำรวจราคาให้พี่ให้น้องได้ทราบกันนะครับอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือนะครับโคกศรีสุพรรณเฮานะครับอ่า ไว้เป็นข้อมูลกับพี่น้องนะพอได้เป็นข้อมูลว่านะครับราคางัวราคาควายนะโซนทางนี้เป็นอย่างไรนะครับเปรียบเทียบกับทางอื่นพี่น้องนะครับเผื่อพี่น้องเฮาสนใจนะครับอยากเข้ามาซื้อขายกันนะครับหางัวนะครับเข้าคอกอยู่ตอนนี้กันนะครับลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับ อ่ามีทั้งนะครับเป็นงัวเล่นะครับงัวขุนนะครับแล้วก็งัวราคาบ้านๆเฮานะครับรวมไปถึงงัวแดงนะครับเดี๋ยวสำรวจราคาให้พี่น้องได้ทราบกันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับเข้ามาสอบถามกันเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวมาหาไอ้น้อยกันครับผมสวัสดีครับไอ้น้อยครับ
สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้เอามาหลายตัวไปหน่อย
ห้า
ห้าตัวเนาะเอานะครับพี่น้องนะครับเพิ่นเอามาหลายตัวอยู่เดี๋ยวถามราคาให้พี่น้องได้ทราบกันเลยรับได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ห้องสี่สองครับ
ตัวนี้สี่หมื่นสองพันบาทพี่น้องนะครับอ่างัวจากเดือนอะไรเนี่ย
หัว เก้าเดือน
งัวประมาณเก้าเดือนพี่น้องนะครับเนาะเอานะครับ งัวประมาณเก้าเดือนนะครับสำหรับอายุมันให้เบิ่งนะครับ อ่าเนี่ยในขอบหูดำอยู่พี่น้องนะครับ ได้เครื่องออกดำอยู่นะครับสูง นะยังเป็นงัวน้อยอยู่ครับสูงก็อยู่ประมาณนะครับอ่า เกือบร้อยสี่สิบได้มั้งครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับยังเป็นงัวน้อยอยู่ นะครับ อ๋อตัวต่อไปครับเนี่ย
ตัวนี้หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองพันบาทเนาะตัวนี้นะครับหูจักว่าพ่อมันตัวใดนี่ครับเนี่ย
โบจัก
โบจักที่มาเนาะพ่อมันนะครับ
บ่มีใบเกิด
อืมนะครับอาสำหรับตัวนี้ก็ อ่าร้อยสี่สิบได้นี่นะครับวัดดีๆนะครับประมาณนี้แหละครับเนี่ย นะครับ นะครับ ใบเกิดบ่ได้มานำเนาะสำหรับตัวนี้เป็นตัวเมียพี่น้องนะครับ เป็นตัวเมีย นะครับได้เครื่องดำอยู่ครับกกหางก็ได้อยู่พี่น้อง อืม สีแดงเข้ม เป็นตัวเมียตัวนี้เด้ปียังครับฮอดปียังตัวนี้
ปีประมาณ
ปีนิดๆเนาะ ปีนิดๆเนาะสำหรับตัวนี้นะครับพี่น้อง
สิบสามเดือน
อ่าสิบวันสิบสามเดือนพี่น้องนะครับหกหมื่นอะไรนะ
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
ต่อรองได้
ต่อรองกันได้เอานี่ตัวนี้เด้แม่นี่เด้
แม่นี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
แม่นี่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเดี๋ยวให้น้อยจับให้เบิ่ง นะครับ ออกหูเนี่ยเนาะ นะครับอ่าตัวนี้นะครับ เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับพี่น้องใหญ่นะครับ
ท้องว่าง
<coughs> สูงดีท้องว่างพ่อมันไป นะครับ
ลูกนี้
ผ่านลูกหนึ่งเนาะ ผ่านลูกหนึ่ง นะครับอ๋อกกหางใหญ่ๆพี่น้อง แนวหางยาวสู้พื้นหมดละ ผ่านลูกหนึ่ง นะครับเป็นลูกกระทบกับฮินดูบาซิน นะครับสูงใหญ่ดีนะครับ ผมว่ามีร้อยหกสิบไปปลายร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบได้นะครับเนาะ สูงดีครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอานะครับเผื่อใครมากใครสนใจตัวใดอีกไอ้
ตัวนี้ก็แม่น
อันนี้ก็แม่นป่ะ
ครับ
ตัวนี้ได้หลายไปได้ครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองนะ
ท้องว่างตัวนี้
ท้องว่างพร้อมนะห้าหมื่นสอง นะครับอันนี้เดี๋ยว
ตัวนี้สี่สิบแปดห้า
สี่สิบแปดห้าม่านมาตัวนี้ก็ได้
ว่างคือกัน
ว่างเหมือนกันเนาะเอาท้องเปล่ามัดพี่น้องนะครับยังไม่ได้ผสมเลยจากโตเนาะ อ่าของไอ้น้อยเพิ่น สี่สิบห้า สำหรับแม่ขาวนี่นะครับสูงมัดครับพี่น้องนะครับ
ตัวนี้สูงยาว
สูงยาวตัวนี้น่าสิร้อยห้าสิบกว่าได้นะครับซ้ำตัวนั้นกับร้อยห้าสิบได้ละ นะครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เอานะครับ
ครับ
คักอยู่ครับพี่น้องไพ่มากพันสนใจเดี๋ยวลองสอบถามมาเบิ่งครับอ่ะฝากเบอร์ให้หน่อยครับไอ้น้อยครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
สองแปดสี่สาม
สองแปดสี่สามครับผมไอ้น้อยอยู่ทางเตาง่อยปะ
ครับผม
อยู่ทางเตาง่อยครับไพ่หมักพันสนใจเดี๋ยวลองเข้ามาเบิ่งงวนนะสอบถามเบิ่ง
ครับอยู่คอกก็ได้ครับ
นะครับผม นะครับเอาโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณสำหรับไอ้น้อยครับผม เอามาทางนี้ครับเนี่ย นะครับใหญ่ๆแบบเนี้ยละ
ครับ
นี่ว่า
ครับ
ครับรายไปไหนน้อย
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาท นะครับ
ฐานะท้องนะครับ
อ่า
ผสมชาโลเล่ไว้
ผสมเล่ไว้ได้เดือนอะไร
เดือนเดียวนี้แหละครับ ได้เดือนเดียวนี้
อ๋อได้เดือนเดียวเนาะผสมไปแล้วชาโลเล่นะครับเนาะโอ้ใหญ่ดีเนาะ กว้างดีครับลำโตมัน อันนี้ได้แม่นปะ
อันนี้ก็แม่นครับ
รายไปได้ครับอันนี้
อยากได้สองหมื่นแปดครับ
อยากได้ซาวแปด
ครับ
นะฮะอันนี้อยากได้ซาวแปดเป็นแม่สาวนะครับเนาะอยากได้ซาวแปดพี่น้องนะครับ
แม่สาวครับ
เนาะให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเบิ่งช่วงท้ายมันนะ นะครับหลากหลายราคาพี่น้อง นะครับสำหรับมือ เนาะตัวนี้นะเป็น ผสมเล่ไว้พี่น้องนะครับ
ผสมเละไว้ครับ
เอานะครับ
งัวกับลูกสองครับ
งัวลูกสองเนาะเอานะครับอยู่บ้านไหนไอ้
อยู่นาแกครับ
อยู่นาแก่เนาะเอาฝากเบอร์ผมนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เก้าหกห้าเก้าครับ
เก้าหกห้าเก้านะครับชื่ออย่างไร
ผู้ซอยเป๋าครับผู้ซอยเป๋า
คุณสร้อยเปา
ครับ
นะครับอยู่นาแก่เนาะ
ครับผม
เอาโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ยากต่อครับผม สวัสดีครับพร้อมโฮมครับ นะครับเดี๋ยว นะครับอ่ะตัวใดเนี่ยตัวนี้ป่ะเอาแม่ขาวนี่ร้ายไปแล้วเอาแม่ขาวก่อน
ตั้งไว้ตัวละสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ราคาตั้งไว้
ราคาตั้งไว้พี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาทเป็นแม่นางมด
ขายต่อรองเดียว
แม่สาวแม่นางมดเนาะ
ครับตัวนั้นก็
นะครับตัวไหนเดียว
ราคาเดียวกัน
เดียวกันมดบอกว่าแล้วงัวกับประมาณเดียวกันพี่น้องนะครับ
แต่ตัวนี้มันขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า
มันขึ้นบ้านให้ผสมเลยมันขึ้นเทื่อนึงแล้ว
อ่าอ่า
ขึ้นนะ
ตัวนี้ยังเนาะ
ครับ
อ๋อนะครับสามหมื่นเก้าพันบาทตัวนี้นะครับ
เอา ยา
อันนี้มันขึ้นแล้วรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ
ตั้งไว้ราคาตั้งไว้
เดี๋ยว ไปซื้อไปก็ไปผสมเอาเนาะ
นี่สองตัวนี่ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วพ่ออันนี้รับได้เนี่ย
ครับ สามหมื่นเก้าตัว
สามหมื่นเก้าคือกัน
ครับ
อ๋ออันนี้ก็สามหมื่นเก้าคือกันพี่น้อง
เดี๋ยวผสมเอา
อันนี้ก็สามสิบเก้าเหมือนกันเนี่ยนะครับ เอาของพ่อบุญโฮมเพิ่นมือนี้มีสามตัวพี่น้องนะครับ
สามตัว
ราคาเท่ากันหมดเลย
มาสี่ตัวขายแล้วตัวนึง
อืมนะครับผมรับเศร้าเนี่ยครับผม
เออสองตัวนี่มันขึ้นแล้วยังไม่ได้ผสมหัวสาว
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวไปผสมเอาเนาะพอเนาะ
ครับไปผสมเอา
ครับผมเอาฝากเบอร์พ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่นะครับพ่อบุญโฮมครับอยู่เตางอยเนาะครับพ่อ
ครับ
เอาโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ามีสามโต๊ะนะของพ่อบุญโฮมเพิ่น เอาอย่างต่อโซนทางนี้ครับ มาใส่พอเลย เห็นแวบๆ
แม่แม่นบอ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตัวใดเนาะนี่บ่
สี่เท่าไหร่คุณ
<laughs>
สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามพันบาทนะครับ
ของเรียบร้อย
ผสมยังไว้ครับไอ้
สมชาโลลี่
ชาโลเล่
น่าจะชาโลลี่
<coughs> ท้องแก่เลยเนาะเนี่ยใกล้คลอดแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะประมาณห้าหกเดือน
อ่านะครับ
ห้าเดือน
ผสมซาเลเล่ไว้พี่น้องนะครับ อ๋อนะครับ มันย่างหนีไปแล้วพุ่นพุ่นอันนี้ด้วยครับ
ตัวนี้สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันบาท
ครับผมชาโลลี่
อ่าสี่หมื่นสามพันบาทครับพี่น้องเนี่ยเป็นตัวเทิกนะครับ นะครับ เอาออกสีหมอกๆเนี่ยนะครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นสอง
ตัวนี้ห้าหมื่นสองพันบาท นะครับพี่น้องอันนี้ห้าหมื่นสองพันบาทพี่น้อง
นี่ก็ห้าหมื่นสอง
ใหญ่ดี นะครับในกันทั้งใหญ่ทั้งสูงยาวดีเนาะ
ครับผม
ใหญ่พร้อม
นี่หนาห้าหมื่นสอง
ตัวนี้ได้หนาพี่น้องห้าหมื่นสองพันบาท นะครับเอามือนี้ครับงัวเล่หลายหลายพี่น้องนะครับน่าสนใจเลย นะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเผื่อใครบ่มีโอกาสได้ เข้ามาเบิ่งตลาดจัด นะครับสัมภาษณ์ให้แล้วก็เข้าไปเบิ่งงัวเผื่อใครสนใจอยากได้กับ ไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นหมดเลยพี่น้องนะครับ ห้าหมื่นสองบาทนี่
ครับผม
ห้าหมื่นสองพันบาทคือกันนะครับท่านนี้เด้แม่นบ่
ของลุงปุ้งพระหัวไปหาบ่แม่น
บ่อ่าบ่แม่นเนาะ อ่า
ชัดเจนได้อโทรศัพท์
<laughs> เออเอานะครับ ประมาณนี้ครับ เอาใครมาพอสนใจครับ เดี๋ยวขอเบอร์ก่อนครับ
ศูนย์เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
สี่หนึ่งห้าห้า
สี่หนึ่งห้าห้านะครับสี่หนึ่งห้าห้าครับผม
ครับผม ครับผม
ไอ้นุเนาะ
โมดครับผม
ไอ้โมดนะครับเอานึกว่าจะให้ไปหาพอเลย
ครับผมติดต่อไปเลย
ทีมงานเดียวกันมามานี่ครับ
อ๋อ นะครับผม เอาติดต่อให้เพิ่นไปได้ครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับอยู่ทางเตางอยแล้วครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ มีหลายตัวอยู่พี่น้องนะครับ เป็นงัวเล่งัวขุนนะครับ พร้อมขุนแหละนะครับ หลายๆตัวน่าสนใจอยู่นะครับไปหาอยู่ก็ได้นะครับ อ่ะยากต่อแล้วครับผมขอบคุณครับ นะครับมื้อนี้งัวงัวงัวเล่ค่อนข้างที่จะเยอะครับงัวชาโลเล่แต่ผมย่างหลบทางนี้ก่อนนะฮะห้อยย้อยก่อนสวัสดีครับห้อยย้อยครับ อ่า สวัสดีครับมื้อนี้มาตัวน้องมาเนี่ย
มาสี่ตัว
สี่ตัวเนาะเอาแม่นี่ก่อนเลยเนี่ยแม่นบอนี่กันได้
นี่นี่อยากหกสิบห้า
หกสิบห้าบ่
ไอ้ไงครับยังไม่ งบปีสี่เดือนครับ
อ่า
ลูกลูก
นะครับหนึ่งปีสี่เดือนนะครับ
ไม่ได้เขียวไม่ได้เขียวเลย
อ่า เป็นแม่สาวครับพี่น้อง อ่า นะครับ น่าสนใจครับ โครงสร้างดีใหญ่ยาวอยู่พี่น้อง นะ นะครับ สูงก็ร้อยสี่สิบกว่าๆอยู่ นิดๆนะครับ ประมาณนี้ งามพร้อมออกสีจำปา นะครับ
เอาไปแม่ลูกมาเลี้ยงไปคือขาเจ้า
เนี่ย ตัวนี้แม่ลูก ไล่ไปได้ครับ
หกสิบห้า
ฮะ
หกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะ ลูกแม่
ลูกแม่
ลูกแม่หกสิบห้าพี่น้อง นะครับ ลูกเป็นตัวเมียหกสิบห้านะครับ แม่มัน นะครับ ออกสีเทาๆหน่อยแม่มันนะครับ ลูกก็ได้สีเทาเดี๋ยวพี่น้องได้สีแม่มันเลยนะเนี่ยนะครับ ลูกเนี่ย อ๋อเนี่ยขักอยู่ครับพี่น้อง งามดีครับสำหรับลูกมันก็ได้นะครับ อ่า หกสิบห้าเนาะ เอานะครับ เบิ่งทรงลูกมันพี่น้องนะครับ เป็นตัวเมียพร้อม งามดี อืม ครับพี่น้อง เอาหน่าสนใจยืนให้ถ่ายเลยพี่น้อง งามพร้อม หกสิบห้า ออกสีเทาๆนะครับสำหรับแม่มันก็ได้ นะครับ ได้อีกเดือนแล้วนะเนี่ย
สองเดือนสี่มือครับลูกสองเดือนสี่มือลูกครับ
สองเดือนเนาะ ชัดเจนดีพี่น้องนะสองเดือนสี่มือ โอ้ค่ะครับลูกมันก็งามอยู่นะครับ ตัวได้อีกเนาะ
ต้นครับ
ตัวนี้เดือนไรไปไหนครับเลย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะ
นี่ราคาลูกแล้วครับ
อ่า
ราคาลูกละห้าหมื่น
แยกลูกไปห้าหมื่น
ห้าหมื่น
แยกลูกเพิ่งแยกลูกไปห้าหมื่นพี่น้อง นะครับ อ๋อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกเป็นบราห์มันแดงบ่ที่แยกไปเออ
บามันแดงครับขายลูกทึกบามันแดง
ลูกเทิกบราห์มันแดงขายไปห้าหมื่นห้า เพิ่งแยกไปเนาะเอาโอเคครับผมเอาขอเบอร์ได้ป่ะเนี่ย
ศูนย์หกสี่ห้า
ศูนย์หกสี่ห้า
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดเอาโอเคนะครับผมเอาพอย้อยครับอยู่บ้านไหนนะพอ
ต้องงอยครับต้องงอยหนึ่ง
อยู่ตรงไว้เหนือเนาะ
ครับต้องงอยหนึ่ง
นะครับเอาคนจื่อเบอร์คนได้ได้ป่ะเนี่ย
ชื่อเบอร์แล้วครับชื่อเบอร์เลย
<laughs> เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับนะครับมีหลายตัวอยู่พี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นแม่สาว นะหกสิบแสนได้เนี่ย
หกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะนะครับงามอยู่ครับตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็ลูกก็ค่อนข้างดีครับเนี่ยเป็นลูกตัวเมียพร้อมเอาขอบคุณครับ ขออยากตอบพี่น้องนะครับมาทางนี้ นะครับ สวัสดีครับพ่อพุ่งครับสวัสดีครับ หลายตัวอยู่เนาะวันนี้
อะไรอยู่ครับ
อ่านะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาหาพ่อปุ้งครับ เดี๋ยวถามก่อน แม่นี่ได้ไงเราไปได้พ่อ
ก็รู้ครับเนี่ยเก้าหมื่นสาม
ลูกมันอยู่นี่ป่ะ
ครับตัวนี้
อ๋อพี่น้องนี่ครับลูกมันอยู่นี่ครับพี่น้องเก้าหมื่นสามพันบาท อ่ะให้เบิ่ง นะครับ เก้าหมื่นสามพันบาทแม่ลูกพี่น้องนะครับแม่เนี่ยก็ใหญ่ดีพี่น้องนะครับสูงร้อยห้าสิบปลายๆนะครับสูงร้อยห้าสิบได้นะครับห้าสิบปลายๆแหละนะครับสูงอยู่ยาวอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแม่เล่แต่ลูกมันออกบามันเนาะ ออกบามันครับพี่น้องนะครับลูกมันออกบามันตัวนี้ได้พ่อ หกหมื่นสามพันบาท นะครับ ตัวนี้หกหมื่นสามพันบาท นะครับเป็นแม่สาวแม่นาง
ครับในของเก้าหมื่น
อ่า
จากแม่ก็ขายน้องลูกก็ขาย
หกหมื่นสามพันบาทครับสำหรับตัวนี้นะครับเอาตัวนี้
ตัวนี้กับแม่ละเก้าหมื่น
เก้าหมื่นบ่แม่ลูกบ่ครับเอาแม่ลูกพี่น้อง
แม่มันก็ผสมแล้ว
แม่มันผสมแล้วบ่
แล้วได้สามเดือน
ผสมยังไว้พ่อ
บามันแดงครับ บามันแดง
บามันแดงเนาะ นะครับ มีใบบ่
มี
มีนะครับเอามีใบอยู่พี่น้องนะแม่มันผสมแล้ว นะครับเก้าหมื่นนะครับของพ่อปุ้งอยากได้นะครับ นี่นะครับ แม่ลูก ลูกสีแดง เก้าหมื่นตัวนี้ผสมแล้วมีใบมีหลอดพร้อม นะครับ เออ แม่เล่น่ะเด้พ่อ ของเขาป่ะ อ๋ออันนี้เด้พ่อ ตัวนี้ห้าหมื่นแปดพันบาทพี่น้องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ห้าหมื่นแปดพันบาท อืม นี่ นะครับสูงอยู่พี่น้องอันนี้ก็ได้ประมาณร้อยสี่สิบได้ นะครับ สีแดงเข้มดีนะครับ เป็นแม่สาวคือกันไม่พอเนี่ยก็ได้ เป็นแม่สาวนะครับ ห้าหมื่นแปดพันบาท นะครับ เอานะประมาณนี้ อันไหนนี่พ่อ
ตัวนี้ตัวนี้หกหมื่นสอง
<coughs> ม่านพ่อตัวนี้
ตัวนี้ผสมแล้วยังบ่ครบรอบ
ยังบ่ครบรอบเพิ่งผสมเนาะ อ่าเพิ่งผสมพี่น้องยังบ่ครบรอบ
อีกจังหน่อยก็ครบรอบ
อ่าอ่าลำตัวมันกว้างดีพี่น้องสำหรับตัวนี้ นะครับลำตัวมันกว้างดี
หกสอง
นะครับ ได้ลูกสองแล้ว
บอหกสิบสอง
เอาหกสิบสอง นะครับหกหมื่นสองพันบาท นะครับ เอาเบิ่งท้ายมันใหญ่ดีนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกบวกได้ นะครับ สูงครับพี่น้องสำหรับตัวนี้ อันนี้ได้แม่ลูกป่ะพ่อ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับเนี่ย
แม่ลูก
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพันบาท
เออลูก
ลูกแม่
ลูกแม่
ห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง นะครับเอาแม่เป็นตัวนี้ นะออกสีขาวๆนะครับ นี่ ประมาณนี้พี่น้องนะของพ่อปุ้งเพื่อนนะครับสำหรับเช้านี้ นะครับ มีมาเรื่อยๆครับสำหรับพ่อปุ้งนะครับ หรือว่าโทรมาให้เพื่อนหาให้ก็ได้เผื่อเพื่อนมีนะครับอ่า เผื่อเพื่อนมีแหล่งนะครับ ก็ให้เพื่อนหาให้ว่าอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่เผื่อมีนะครับ ลองติดต่อเพื่อนมานะครับ ผม เอานะครับ ฝากเบอร์นะครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่นะครับพ่อปุ้งครับอยู่ทางตลาดโคกศรีสุพรรณนี่แหละครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม นะครับ อาย่างมาหาห้อยบัตก่อนสวัสดีครับห้อยบัตครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับนะครับอ่ะ นะครับ รายไปได้ห้อยบัตเนี่ย
หกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ผสมยังห้อยบัต
ยังครับแม่นางครับ
เป็นแม่นางเนาะเอาตัวนี้เป็นแม่นางพี่น้องหกหมื่นเจ็ดพันบาท ของห้อยบัตเพิ่น
เดือนมิถุนาฮอตสองปีครับ
อ่างัวยังบ่สองปีซ้ำแม่นบ่ครับงัวยังบ่สองปีพี่น้อง นะครับ
ลูกสติงเล่ครับ
เป็นลูกของสติงเล เนาะนะครับนี่นะครับ สีแดงเข้มนะครับขนเนียนดีพี่น้อง ขนเงาขนเนียนดี นี่ช่วงท้ายมัน สูงไรไปแล้วครับบัต
มาร้อยสี่สิบนี่แหละร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
อ่าร้อยสี่สิบบวกเนาะ ร้อยสี่สิบบวกพี่น้องนะครับ ส่วนสูงของมัน นะครับ งัวปีกว่าพี่น้องจะครบสองปีแล้ว นะครับ เป็นแม่สาว เอาน่าสนใจครับผมเอาตัวนี้
ตัวนี้หกสิบห้าครับ
ตัวนี้หกหมื่นห้าพันบาท
ครับคือสิติดทองแล้วล่ะ
อ่า ผสมยังนะ
กาเล็บครับเคหกแปด
กาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับ ผสมกาเลต เค เอฟ หกแปด ไว้ นะครับสำหรับตัวนี้
ให้มากกับตัวทองก่อนก็ได้
อ่า นะครับ อ่า เราห้อยบัตรกันนะครับเวลาซื้อขายกันนะครับบอกว่างัวท้องก็คือนะครับเดี๋ยวเอาหมอมาเนาะติดต่อหมอมา
ครับผม
เดี๋ยวมาตรวจท้องกันเลยพี่น้องนะครับ นะเป็นมาตรฐานพี่น้องให้มันเป็นมาตรฐานว่าเวลาซื้อขายกัน ท้องหรือบ่ท้องเพราะว่าเวลา เขาซื้อขายกันก็บอกว่าผสมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันอยู่หรือบ่อยู่ ทางที่ดีที่สุดนะฝากพี่น้องไว้นะครับถ้าไปซื้อ งัวที่เพิ่นบอกว่าท้องกัน
ตัวทองเอา
ตรวจท้องเอาพี่น้องนะครับชัวร์ที่สุดจะได้บ่มีปัญหากันทีหลังนะครับเนาะอ่าจบที่หมอซุมื้อนี้เทคโนโลยีกับไปไกลพี่น้อง
มันยังสบายใจครับจะซื้อแต่ขาย
อ่าสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คนซื้อกัน อ่า ซื้อย้อนมันท้องแหละเพิ่นจะได้ซื้อบางบางเทื่อนะครับ
เอางัวไปเลี้ยงเอางัวไปเลี้ยงแล้วก็จะได้ลูกมัน
ขั้น อ่านะครับเพราะว่าเพิ่นจะได้งัวไปเลี้ยงแบบนี้นะครับเอานะครับเป็นมาตรฐานพี่น้องนะครับอ่า ชัดให้มันชัดเจนดีนะครับเอาโอเคนะครับมีสองตัวหรือเปล่ามันเนี่ย
มีสองตัวก็เอาลงมาสอง
เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผมฝากเบอร์ให้แน่
ครับผม ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหกเก้า
สามหกเก้า
เก้าสองเก้าหก
เก้าสองเก้าหกครับนายห้อยบัตรครับผมทางโคกศรีสุพรรณโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับสำหรับเช้านี้นะครับเนาะ อ่า นะครับกับประมาณนี้พี่น้องนะครับอ่าตลาดน้อยนะครับผม ตลาดกับโบใหญ่เป็นไหน นะครับสายๆมาก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ นี่ เอาเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเนาะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอางัวมาบ่มาเนี่ย
อ่าอยู่ครับ
นะครับเอานะครับมาจากตัวครับมาเนี่ย
อ่าสามตัวครับ
สามตัวเนาะอ่าเป็นเล่นะพร้อมไอตัวแดงน้อยนี่ไล่ไปได้ครับเนี่ย
ตัวแดงน้อยนะบ่ครับสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะ
แม่สาว
เป็นแม่สาวเป็นงัวน้อยพี่น้องนะครับเป็นตัวเมีย นะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาท เอาตัวต่อไปครับผมนะบ่ รับได้ครับผมนะ
ตัวนั้นสี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพันบาทนะครับตัวนี้สี่หมื่นหกพี่น้องนะครับงัวได้ปีเนาะเนี่ย
งัวประมาณสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนนะครับเอาพี่น้องนะไปหางัวนะครับ อ่าสิบแปดเดือน เนี่ยครับคุณได้แล้วเนาะ
ครับพร้อมคุณเลยครับ
พร้อมคุณแล้วพี่น้องนะครับงัวสิบแปดเดือนเป็นตัวเทิก นะครับสูงนี้พี่น้องนะครับโยงร้อยสี่สิบได้ นะครับส่วนสูงมัน เนี่ย ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับเผื่อไผมักเอาเมื่อนี้งัวคุณหลายครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปตัวนั้นบ่ นะครับ หลายไปแล้วเนาะครับตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นห้าครับเลือดสูงตัวนี้
ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับเลือดค่อนข้างที่จะสูงเนาะ
ครับ
เอาเลือดสูงอยู่พี่น้องนะครับสี่หมื่นห้าพันบาท อันนี้ก็พร้อมคุณคือกันครับพี่น้อง นะครับ อ่านะครับอันนี้โมแมนป่ะ
บ่แม่น
อ่าโมแมนนะครับไม่ใช่เพิ่นขายรวบเอาเลย <laughs> เอาสี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องนะครับใครมักใครสนใจก็ได้ นะครับอ้วนท้วนดีครับใหญ่พร้อมนะครับเลือดค่อนข้างสูง นะครับเอาซนกันแล้วผมนะครับอยู่บ้านไหนครับไอ้
โนนหอมครับ
นนหอมนนหอมเฮานี่บ่
ครับโนนหอมไผ่ล้อมเนี่ย
นนหอมไผ่ล้อมครับพี่น้องตำบลนนหอมอำเภอเมืองสกลนครนะครับผมเอาเพิ่งเห็นเห็นอ้ายเพิ่นเทื่อแรก เอาฝากเบอร์ได้
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
หนึ่งเก้าหกศูนย์
หนึ่งเก้าหกศูนย์ชื่อยังครับไอ้
ชื่อภูมิครับ
ไอ้ภูมิเนาะอยู่บ้านโนนหอมตำบลโนนหอมอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
ครับ ครับ
เอาไผ่หมักความสนใจก็ลองติดต่อเพิ่นไปได้ครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาทตัวนี้นะครับอ่า อันนั้นกับเท่าไหร่นะพี่สี่ สี่หมื่นหกนะครับเนาะเอานะครับ โอเคขอบคุณครับเอาสำหรับราคาเช้านี้ครับพี่น้องเดี๋ยวสอบถามพอออสกัน เห็นแล้วนะครับ นะ
กินย่างกินอยู่ผู้เดียว แต่บอกกินย่างตายห้า บ่แม่น มันบ่ห้องบ่ฮีจังค่อยตีย่างแด้ย่างแด้ก็บ่อยากย่างงัวนี่ อันนี้ได้ไม่ความค่อยดีนะ
เดี๋ยวพา เดี๋ยวพามาเบิ่งลีลา
แล้วก็หยุดหยุดได้บ่านี่
นะครับ อืม
หยุดหยุดแล้วแม่ นอกกูเพิ่งกับมึงนอนมึงนั่งระเบิดงัวนี่ ลุกแล้วแม่ลุกแล้วแม่เมาเหล้าขาวแล้วมึงเจ้าบอกเจ้ามึงเมาเหล้าขาวเลยนะ
<laughs>
ลุก โอ้ยมึงก็บ่ได้ขายแล้วมึงจะขายแม่ขายโตแท้บักอันนี้ ควาย
โอ้ นะครับ
สี่หมื่นห้าต่อได้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออครับเดี๋ยวมาชมลีลาพ่อออสกันก่อนนะครับ
ครับกำลังหายกำลังเมาเหล้าขาวเลย
<laughs> เออนะครับ
วันไหนลุงออสไม่เมาลุงออสขายงัวไม่ได้
อ่า
วันนี้ไปส่งแล้วห้วยยางวันนี้ไปส่งหนึ่งตัว
เมาแล้วราคาดำลงเลย
ดำเป็นดำ
<laughs>
ข้าวแป้งยังเราบอกขายขายเศร้าห้าสิบอนี่
เอาพออสไลน์ไปได้พออสตัวนี้
สี่หมื่นห้าพันนะครับผม
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
โบราณต่อจริงๆเลย
เอา
ทำนี้แหละครับนี่เขาก็ยังบ่ต่ออยู่ครับ
อ่า สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องนะครับ
ครับผม ทกทอนประกันเดียว
ครับเอานะครับพี่น้อง
รูปล่อคุณได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวพ่อ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันต่อได้ครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับยังต่อรองกันได้อยู่
สองตัว
นะครับ เพิ่นบอกว่าห้องราคาไม่ให้ต่อยังมีคนต่ออยู่ว่าซั่น
มีคนต่ออยู่เนี่ยเมาเหล่าขาวอยากขายลุกผมมีคนลุก
เออ อ๋อสองหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ
ครับผมครับผม
ตัวได้อีกไหมเนี่ย
เมื่อแล้วครับมันกำลังไปส่งงัวอยู่ครับยังเหลือสองตัว
ว่า น่ะได้ขายอยู่บ่มั้ยเนี่ย
ได้ขายอยู่ครับ
เอานะครับของพ่อออสกับพี่น้องนะไผหมักไผสนใจก็ได้อันนี้เก้าเก้าครับอันนี้สี่สิบห้าครับพี่น้อง
ราคาพอฟังอยู่ครับ
นะครับ อ่าตัวนี้สี่สิบห้านะครับใหญ่ยาวอยู่พี่น้องสำหรับตัวนี้เอาพ่อออสครับฝากเบอร์ครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
เก้าแปดสี่หก
เก้าแปดสี่หกนะครับนะพ่อออสนะครับเตางอยนะครับ
ครับผม เต่าง้อยครับ
ยี่สิบกิโลส่งฟรี
ครับ
เนาะ
ผมจะง้อยเต่าเขาไม่ได้ง้อยเมาเหล้าเขาให้
ย่านตก <laughs> เอานะครับ
โอ้ย เขาโทรมาแล้วเขาผีบ้าบ่ ไล่บ้า ไล่บ้าบัดเข้าบัดเฮ้ยนอนโทรมา
นะเอาสวัสดีครับพ่อบัวครับ
ครับสวัสดี
มาจากโต๊ะครับมันเนี่ย
ว่าสามขายตัวนึง
ขายตัวหนึ่งวะอันนี้แม่นปะ
เนี่ย
นะครับลาไปได้คู่เนี่ย
คู่นี้เจ็ดสิบห้าโอ้
เจ็ดสิบห้านะครับขายเป็นคู่พี่น้องนะครับเจ็ดสิบห้านะครับเบิ่งไอ้มืดมันเฝ้าอยู่เอาว่าอยู่ <laughs> เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับขายเป็นคู่แยกก็ได้แยกนะพี่น้องเดี๋ยวราคาแยกเดี๋ยวมาถามเอานะครับ นะ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับไส้ขนาดก็เท่าเท่ากันนะพี่น้อง นะครับอยู่ประมาณร้อยสามสิบปลายๆนะครับส่วนสูงของมัน ร้อยสามสิบปลายๆพี่น้องนะครับทั้งคู่เลย นะครับ ขนาดเท่าๆกันนะครับ นะครับเป็นตัวผู้เอ้าคักอยู่พี่น้องนะครับ งัวปีกว่านี่ปะ ประมาณปีกว่าเนาะ ปีกว่าครับเนี่ยเอานะครับ สีออกหมอกๆเนี่ยก็สีเอ่อน้ำนมเนี่ยพี่น้อง คักอยู่นะครับของพ่อบัวเพิ่นนะครับมีสองตัวนี่เนาะมื้อนี้นะเพิ่นขายไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะฝากเบอร์ครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสองนะครับพ่อบัวครับผมอยู่ทางเตางอยเนาะ
นนหอมนนหอม
นนหอมป่ะเอาอยู่นนหอมครับพี่น้องนะครับ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเอาสำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับการติดตามการรับชมเนาะครับเนาะ อ่าฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เนี่ยเป็นกำลังใจนะครับเนาะในการทำคลิปนะครับออกสำรวจราคาให้พี่ให้น้องนี่แหละพอได้ทราบนะครับข้อมูลราคา อยู่ทางสกลนครเฮานะครับ เผื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็เข้ามานะครับตลาดก็มีทุกวันพุธสำหรับตลาดโคกศรีสุพรรณก็มีทุกวันพุธครับพี่น้อง นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ หรือนะครับให้เบิ่งในนะครับในคลิปแล้วนะครับมักสนใจตัวใด นะครับหรือ ก็ลองโทรสอบถามครับพี่น้องตามเบอร์ที่ผมให้ไปนะครับแล้วเข้าไปเบิ่งงัวนะครับอ่าสำคัญคือการเข้าไปเบิ่งงัวจะได้บ่ผิดพลาดในการซื้อขายกันนะครับจะได้วินวินทั้งสองฝ่ายพี่น้องสำหรับเช้านี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกับพ่อบัวลาไปก่อนแล้วสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ